สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะวันนี้ก็มาพบกับเราอีกเช่นเคยนะคะ Dr.Green นะคะสำหรับวันนี้นะคะเดียก็จะมาแนะนำสินค้าของ Dr.Green นะคะ วันนี้ที่นำมาเนี่ยก็จะเป็นเครื่องกรองน้ำนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยช่วงนี้ใช่ไหมคะก็เข้าสู่ฤดูร้อนแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเจอพวกปัญหาน้ำเค็มน้ำกร่อยนะคะ ก็ควรที่จะมีเป็นเครื่องกรองน้ำนะคะ1ตัวนะคะ ติดไว้ที่บ้านนะคะ สักตัวหนึ่งก็ยังดีนะคะแล้วต้องเลือกเป็นเครื่องกรองน้ำที่ดีแล้วก็มีมาตรฐานด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ย รุ่นที่นำมาแนะนำเนี่ยก็จะเป็นรุ่น KENT EXCELL นะคะ ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะกรองได้ถึง 7 ขั้นตอนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เนี่ยยังสามารถที่จะติดนะคะใต้ซิงค์นะคะ ไม่ว่าใครจะสะดวกนะคะ ติด ไว้กับผนังนะคะในครัวก็ได้นะคะ หรือว่าเอาไว้ใต้เคาน์เตอร์นะคะ ใต้ซิงค์เนี่ยอันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็เป็นระบบนะคะ ที่สามารถที่จะปรับและตั้งค่า TDS ได้อีกด้วยนะคะ อย่างที่บอกไปตอนแรกนะคะ ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นการกรองแบบ RO นะคะ ก็จะกรองได้อย่างสะอาดนะคะ แล้วก็กรองได้อย่างละเอียดนะคะ อันนี้ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ ก็อย่าลืมที่จะติดต่อมานะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยการกรองด้วย RO นะคะ หรือว่า Reverse Osmosis เนี่ยสามารถที่จะทำให้น้ำนะคะ บริสุทธิ์ได้ถึง 100% กันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มีกระบวนการกรองเนี่ยได้ถึง 7 ขั้นตอนนะคะ แล้วก็ในตัวเครื่องเนี่ยก็มีเป็นแร่ธาตุนะคะต่างๆที่จำเป็นต่อร่างกายนะคะ มากมายด้วยนะคะ อันนี้ก็พลาดกันไม่ได้นะคะสำหรับ KENT EXCELL นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตัวเครื่องนี้เนี่ยก็มีการออกแบบมาได้อย่างชาญฉลาดนะคะ ตัวเครื่องเนี่ยก็มีเป็น alarm แจ้งเตือนนะคะ เมื่อถึงเวลาที่จะเปลี่ยนไส้กรองนะคะ ตัวเครื่องเนี่ยก็จะแจ้งนะคะว่า ตอนนี้เนี่ยต้องการถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนไส้กรองแล้วนะคะ ก็จะมีเสียงแจ้งเตือนนะคะที่ออกมาจากตัวเครื่องนะคะ นอกจากนี้นะคะ ตัวเครื่องเนี่ยก็ยังได้รับมาตรฐานนะคะ เป็นพวกมาตรฐาน NSF นะคะ แล้วก็มาตรฐานตัว WQA นะคะ ไม่ได้รับเพียงแบบแค่เครื่องกรองเท่านั้นนะคะ แต่ว่าไส้กรองเนี่ยก็มีเหมือนกันนะคะ ไส้กรองเนี่ยทุกชิ้นทุกอันเลยนะคะ จะมีสัญลักษณ์นะคะเป็น NSF นะคะ แล้วก็ตัว WQA นะคะ แปะทุกไส้กรองเลยนะคะ อันนี้เนี่ยก็หายห่วงได้นะคะ ในเรื่องความปลอดภัยนะคะ ก็สามารถที่จะเอาไว้ดื่มนะคะ ไว้ใช้ไว้บริโภคเนี่ยได้อย่างปลอดภัยแน่นอนนะคะ อันนี้ก็หายห่วงได้เลยนะคะสำหรับใครตอนนี้นะคะที่สนใจนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาสอบถามได้นะคะ ใน ID Line เนี่ยก็จะเป็น @ นะคะ DRGREEN นะคะ พูดคุยกันก่อน แล้วก็ปรึกษากันก่อนก็ได้นะคะ อย่าลืมที่จะทักมานะคะ กับเครื่องกรองน้ำนะคะ KENT EXCELL นะคะ สามารถที่จะกรองได้ถึง 7 ขั้นตอนนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับฟังแล้วก็รับชมกันค่ะ ขอบคุณค่ะ